ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้มีมาฝากกัน ห้า คู่ครับจากทางด้านของบุนเดสลีกาเยอรมันเป็นทางด้านของโบคุมเจอกับทางด้านของทีมลุ้นแชมป์เลยนะครับดอร์ทมุนด์มาแบบเงียบๆแต่ก็มาเป็นจ่าฝูงครับวันนี้ต้องออกไปเยือนโบคุมนะครับที่ยังต้องหนีตายอยู่ มันทีเดียวนะครับตั้งแต่คู่แรกเลยนะครับคู่สองครับจากอิตาลีครับการโชซีอาอิตาลีสองคู่เป็นทางด้านของเลชเช่หนีตายเช่นกันนะครับเจอกับทางด้านของอูดิเนเซ่ อีกหนึ่งทีมเป็นทางด้านของสเปเซียที่ต้องหนีตายเช่นกันนะครับกับเลชเช่นะครับขับเคี่ยวกันอยู่วันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของมอนซ่าลาลิกาสเปนหนึ่งคู่ครับโอซาซูน่าวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเรียลโซซิดัดนะครับที่ต้องยึดตำแหน่งพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้นะครับแล้วก็คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับลีกเอิงของฝรั่งเศสครับลียงยงลงเป็นยิงนะครับต้องไปเยือนทางด้านของสตราบูกนะครับห้าคู่อัดแน่นจะเต็มกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับไปสรุปผลเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนครับ วี ไอ พี ให้ไว้สองคู่นะครับสองตัววันนี้จังหนับรับตังกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับคู่แรกเป็นทางด้านของบาเลเซียครับให้สกอร์สูงไว้ที่สองลูกครึ่งนะครับเป็นทางด้านของนาทีบาปครับนาทีสุดท้ายจริงๆนะครับเป็นทางด้านของบาเลนเซียครับเอาชนะ เรียวบายาโดลิดไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับรวมสกอร์กันสามลูกนะครับนาทีบาปของเราก็มานะครับสำหรับทางด้านของคู่นี้สูงไปครับทางด้านของคู่ที่สองครับ วี ไอ พี เนื้อเนื้อเน้นๆอย่างทางด้านของนิวคาสเซิลครับ จัดทุกเต็มจัดทุกหนักครับเต็มเต็มกันกับนิวคาสเซิลครับเปิดราคาที่ครึ่งควบลูกครับคู่นี้เหลาร้อยหลาให้ต่อที่นิวคาสเซิลนะครับราคาครึ่งควบลูกนะครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับผมบุกเข้าใส่เอเวอร์ตันอย่างต่อเนื่องครับออกนำตั้งแต่ครึ่งแรกหนึ่งประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังเครื่องติดครับจัดไปถึงสี่ลูกครับสุดท้ายชนะไปสี่ประตูต่อหนึ่งเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับวันนี้มาตามกันต่อครับเด็ดทุกคู่สู้ทุกไม้สำหรับทางด้านของเราครับเหลาร้อยหลาครับสำหรับพี่ๆนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้ารับทีเด็ดกับทางด้านของสเต็ปของเราเพิ่มเติมนะครับ เข้ากันเนื้อเนื้อเน้นๆจังหนับรับตังกันทุกวันแบบนี้สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ อาร์ เอ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้ครับเป็นทางด้านของโบคุมครับเปิดบ้านรับการเยือนของโบเซียดอร์ทมุนด์นะครับตีหนึ่งครึ่งนะครับวันนี้ครับทางด้านของบ้านของโบคุมวันนี้อากาศดีครับสดใสทีเดียวนะครับคู่นี้เจอกันมาครับสามนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของโบคุมเนี่ยชนะได้หนึ่งครั้งนะครับโบคุมไปเยือนทางด้านของดอร์ทมุนด์ชนะได้สี่ประตูต่อสามนะครับนัดล่าสุดดอร์ทมุนด์ไปเยือนโบคุมนะครับที่เจอกันครั้งล่าสุดในเดเบโพคาดอร์ทมุนด์ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับชนะขาดสุดเป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์ชนะในบ้านนะครับสี่อ่าสามประตูต่อศูนย์เลยนะครับวันนี้นะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับโบคุมแพ้มาสองนัดติดครับล่าสุดเนี่ยแพ้วกบวกถึงห้าประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นแพ้สตุตการ์ด ในบ้านสองนัดนะครับที่แพ้นะครับสามประตูต่อสองที่แพ้สตุตการ์ดนะครับเกมในบ้านที่ชนะล่าสุดก็ไปนู่นเลยครับไปชนะทางด้านของ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับเซอร์ไพรส์ทีเดียวในนัดนั้นนะครับด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บ้างครับฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าจะสะดุดมาในเกมเยือนแต่นัดล่าสุดเนี่ยชนะแฟรงก์เฟิร์ตในบ้านไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับเกมเยือนนัดล่าสุดไปเยือนสตุตการ์ดนะครับเสมอสามประตูต่อสามก่อนหน้านั้นก็ชนะยูเนียนเบอร์ลินได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับผม เดเบโพคาทางด้านของดอร์ทมุนด์ก็ตกรอบไปแล้วครับเหลือถ้วยเดียวที่ต้องขับเคี่ยวนะครับคู่นี้นะครับตารางคะแนนครับทางด้านของโบคุมเจ้าบ้านก่อนนะครับอยู่อันดับที่สิบห้านะครับ ยี่สิบเก้านัดมียี่สิบเจ็ดคะแนนต้องหนีตายแหละครับคะแนนเนี่ยห่างจากสตุตการ์ดอยู่แค่สองคะแนนนะครับห่างจากฮอฟเฟนไฮม์อีกสองคะแนนถ้านัดนี้มีแต้มนะครับก็ยังยืดระยะสตุตการ์ดไปสามคะแนนแหละครับก็ถือว่าทางด้านของโบคุมนัดนี้อาจจะไม่เปิดหน้าแรกนะครับทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์บ้างนะครับนำเป็นจ่าฝูงแล้วนะครับยี่สิบเก้านัดผ่านไปมีหกสิบคะแนนนำหน้าทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกอยู่หนึ่งคะแนนนะครับนำหน้ายูเนียนเบอร์ลินอยู่ห้าคะแนนครับมีลุ้นถึงสามทีมเลยทีเดียวนะครับสำหรับการลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้ครับน่าสนใจมากๆครับมันสนุกถึงนัดสุดท้ายแน่นอนนะครับผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ อายุเฉลี่ยนามก็ไปปาไปนู่นครับ สามสิบจุดสาม ปีเลยครับค่อนข้างที่จะมีอายุเยอะทีเดียวนะครับสำหรับ ลูกทีมของเลสนะครับทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับนำโดยทางด้านของจูดบิลลิงแฮมนะครับจูเลียนสบันนะครับมาหมดนะครับเกมรุกเนี่ยมีมาเล่นนะครับ โฮเลอร์แล้วก็อเดเยมี่นะครับมาในรูปแบบ สี่ สาม สาม ตามที่ถนัดเลยนะครับสำหรับทางด้านของดอร์ทมุนด์ที่เจ็บก็เป็นหน้าเดิมๆครับไม่ว่าจะเป็นมูนีเยนะครับดูลานวิลนะครับโมโมเล่นะครับไปดูราคากันสักหน่อยครับคู่นี้ครับเปอร์เซ็นต์การชนะเนี่ยดอร์ทมุนด์เนี่ยเปิดมาที่ หนึ่งจุดห้าสาม เท่านะครับในราคาหนึ่งต่อสองนะครับอัตราการชนะเฉลี่ยมาแล้วอยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับทางด้านของโบคุมอัตราเฉลี่ยชนะเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังมีโต้มีเถียงบ้างนะครับคู่นี้นะครับแฮนดิแคปนะครับสำหรับเอเชียนแฮนดิแคปเป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับเปิดราคาที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับไหลขึ้นมาแล้วนะครับน้ำเต็มนะครับทางด้านของโบคุมเนี่ยอยู่ที่น้ำขาวนะครับสกอร์สูงต่ำอยู่ที่ราคาสามลูกควบสามลูกครึ่งเลยครับค่อนข้างที่จะแรงทีเดียวนะครับโมเมนตัมเอ็นเอียงทางด้านของดอร์ทมุนด์ชัดเจนนะครับคู่นี้อาจจะเป็นทางด้านของโบคุมครับที่จะต้อง เน้นเกมรับครับไม่โต้ไม่เถียงนะครับรอโอกาสสวนกลับเท่านั้นครับหนึ่งแต้มก็มีความหมายนะครับสำหรับทางด้านของโบคุมในนัดนี้ ดอร์ทมุนด์ชนะเท่านั้นนะครับถึงจะลุ้นแชมป์กับบาเยิร์นมิวนิกได้นะครับนัดนี้เนี่ยหนึ่งเม็ดทางด้านของโบคุมที่จะโดนเนี่ยน่าจะมีครับดอร์ทมุนด์ชนะหนึ่งลูกน่าจะมีต้องลุ้นกันที่เม็ดที่สองเลยนะครับสำหรับสกอร์สูงยังไม่แนะนำนะครับค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวนะครับคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้ต่อที่ดอร์ทมุนด์ครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับเอาหูเข้าแลกเน้นเม็ดที่สองครับจังหนับรับตังกันในคู่แรกของค่ำคืนนี้ครับไปต่อกันที่คู่ที่สองครับข้ามกันไปที่อิตาลีนะครับวันนี้ครับเป็นทางด้านของเลชเช่ครับเปิดบ้านรับการเยือนของอูดิเนเซ่นะครับเจอกันมาสามนัดหลังเป็นเลชเช่นะครับชนะได้หนึ่งครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งอูดิเนเซ่ชนะได้หนึ่งครั้งนะครับก็บ้านใครบ้านมันแหละครับเลชเช่ในบ้านนัดล่าสุดแพ้อูดิเนเซ่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับที่เหลือเล่นในบ้านของอูดิเนเซ่เนี่ยมีโต้มีเถียงกันส่วนมากเลยนะครับยิงกันได้ทุกนัดนะครับสองลูกนะครับอย่างต่ำมีลุ้นที่เป็นสกอร์สูงนะครับสำหรับคู่นี้ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับ เลชเช่ก่อนเลยนะครับเพิ่งแพ้เอซีมิลานมานะครับนัดล่าสุด สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นเสมอกับซามโดเรียครับที่เหลือเนี่ยแพ้ติดกันมาถึงหกนัดครับ ค่อนข้างที่จะหนักทีเดียวนะครับเจอแต่ทีมใหญ่ๆครับไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์นะครับเอมโปลีโตริโนฟิออเรนติน่าครับ เลชเช่โดนมาเพียบเลยครับไม่ต่ำกว่าสองเม็ดทางด้านของอูดิเนเซ่ครับนัดล่าสุดครับชนะทางด้านของเคโมเนเซ่มาในบ้านครับสามประตูต่อศูนย์เกมเยือนล่าสุดไปเยือนโรม่านะครับแพ้ สามศูนย์ นะครับก็ถือว่ายังมีปัญหาอยู่นะครับสำหรับเกมเยือนของอูดิเนเซ่นะครับตารางคะแนนครับ เลเช่ยังต้องหนีตายอยู่นะครับอยู่อันดับที่สิบหกครับสามสิบเอ็ดนัดผ่านไปมียี่สิบแปดคะแนนถือว่ายังได้เปรียบทางด้านของสเปเซียแล้วก็เวโรนานะครับถ้านัดนี้มีคะแนนก็คะแนนยืดห่างจากเวโรนาไปอีกสามคะแนนถือว่ายังมีช่องว่างที่จะ รอดตกชั้นนะครับทางด้านของเลเช่ทางด้านของอูดิเนเซ่บ้างครับสามสิบเอ็ดนัดสี่สิบสองคะแนน อยู่อันดับที่เก้าครับยังมีลุ้นนะครับไกลๆเลยนะครับกับบอลยุโรปเนี่ยต้องไปลุ้นกับอินเตอร์นู่นนะครับสิบคะแนนเลยนะครับสิบสองคะแนนด้วยซ้ำนะครับค่อนข้างที่จะไกลอยู่กลางตารางไม่น่าจะมีอะไรตื่นเต้นแหละครับสำหรับทางด้านของอูดิเนเซ่นะครับผู้เล่นวันนี้ครับมาในรูปแบบ สี่สามสาม สำหรับเลเช่นะครับทางด้านของอูดิเนเซ่อยู่ในรูปแบบ สามห้าหนึ่งหนึ่ง ครับค่อนข้างที่จะแปลกตาเล่นง่ายนะครับสำหรับกองหลังสามคนมาแบบนี้น่าจะมายันแหละครับเพราะว่าตัวเจ็บไปหลายคนนะครับทางด้านของอูดิเนเซ่ครับราคาคู่นี้ครับเป็นทางด้านของเลเช่ครับเปิดราคามาที่ราคาเสมอนะครับขยับขึ้นไปที่ราคาปปนะครับน้ำเต็มอูดิเนเซ่น้ำบวกสิบนะครับถือว่าราคาค่อนข้างที่จะแปลกทีเดียวนะครับเลเช่แพ้มาติดกันหลายนัดนะครับเจ็ดนัดหลังเก็บได้แค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับว่าฟอร์มไม่ดีเลยนะครับแต่นัดนี้มาต่อนะครับราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับทางด้านของอูดิเนเซ่ชนะมาต่อเนื่องนัดล่าสุดก็ชนะมาด้วยแต่มาเป็นรองนะครับถือว่าอาจจะมีอะไรหรือเปล่าใน กอไผ่ในคู่นี้นะครับสำหรับคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับทางด้านของเลชเช่นะครับอัตราการชนะถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าอูดิเนเซ่นะครับอูดิเนเซ่เนี่ยอัตราการชนะเนี่ยไปไกลเลยนะครับแต่ยังเชื่อว่าแฮนดิแคปมันบอกอะไรนะครับให้ต่อที่เลชเช่ครับราคาเสมอครับราคาเสมอน้ำขาวครับผมในคู่นี้ครับคู่ที่สองของค่ำคืนนี้ครับจังหนับรับตังกันในคู่ที่สองครับต่อเลชเช่ครับอิตาลีอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นทางด้านของสเปเซียวันนี้เจอกับทางด้านของมอนซ่านะครับเตะกันตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับคู่นี้เจอกันมาสามครั้งนะครับเรียกกันว่าบ้านใครบ้านมันครับบ้านมอนซ่าล่าสุดมอนซ่าชนะไป สองศูนย์ นะครับบ้านสเปเซียล่าสุดสเปเซียก็ชนะไปสามประตูต่อศูนย์เสมอกันในบ้านของมอนซ่าหนึ่งครั้งนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเพลย์ออฟนะครับสเปเซียก็เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับนัดล่าสุดที่เจอกันแพ้มอนซ่าไป สองศูนย์ นะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านครับเพิ่งเสมอกับซามโดเรียมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้ให้กับลาซิโอครับถึงสามประตูต่อศูนย์เสมอฟิออได้นะครับเสมอซาแลนิตาน่าแพ้เกมเยือนนะครับกับซาซูโรเปิดบ้านชนะอินเตอร์มิลานได้ด้วยนะครับสองประตูต่อหนึ่งทางด้านของมอนซ่าครับฟอร์มดีต่อเนื่องมาสองนัดแล้วนะครับล่าสุดชนะทางด้านของฟิออมานะครับสามประตูต่อสองก่อนหน้านั้นชนะอินเตอร์มิลานมาด้วยนะครับทีมใหญ่เนี่ยปราบมาสองนัดแล้วนะครับทางด้านของมอนซ่าถือว่าขุมกำลังดีใช้ได้ทีเดียวนะครับอัตราการชนะเนี่ยทางด้านของเจ้าบ้านชนะครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับทางด้านของทีมเยือนชนะตีเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของ win rate ห่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับตารางคะแนนครับสเปเซียอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดคะแนนเท่านั้นนะครับแข่งไปสามสิบเอ็ดนัดคะแนนเนี่ยสูสีกับเวโรนาแล้วก็เลชเช่นะครับทางด้านของมอนซ่าครับขยับขึ้นมาอยู่เกือบเกือบกลางตารางแล้วนะครับสามสิบเอ็ดนัดมีสี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับถ้านั้นนี้มีแต้มหรือว่าชนะเนี่ยขยับขึ้นไปนู่นเลยครับอันดับเก้าเลยนะครับน่าสนใจทีเดียวสำหรับทางด้านของมอนซ่านะครับในช่วงหลังนี้นะครับแผนการเล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านมาในรูปแบบ สี่สามสาม นะครับตามสไตล์ถนัดนะครับแต่ทางด้านของผู้เล่นเนี่ยยังไม่ครบองค์ประกอบเท่าไหร่ตัวเจ็บก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทางด้านของมอนซ่าครับมาในรูปแบบ สามสี่หนึ่งสอง นะครับเน้นกองกลางอัดแน่นมาถึงห้าคนนะครับเกมรับสองคนนะครับวันนี้มาตั้งรับรอสวนกลับแน่นอนครับสำหรับมอนซ่านะครับตามสไตล์ที่ถนัดนะครับราคาเปิดมาครับเป็นทางด้านของมอนซ่านะครับเปิดราคามาที่ราคาเสมอครับน้ำขาวนะครับราคาปอปอน้ำล้นนะครับทางด้านของสเปเซียน้ำบวกสิบครับสกอร์สูงต่ำอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับคู่นี้ไม่เบื่อไม่เมากันนะครับบ้านใครบ้านมันนะครับทางด้านของคู่นี้ครับเปิดราคามาเป็นทางด้านของมอนซ่านะครับเปิดราคามาที่ราคาเสมอได้เปรียบแค่ว่าอันดับเหนือกว่ามาเยือนนะครับแล้วก็ทางด้านของฟอร์มครับชนะมาสองนัดติดครับสเปเซียวันนี้ผู้เล่นขาดหายไปหลายคนนะครับแต่เล่นในบ้านหนีตาย แบบนี้ต้องจัดครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหลาร้อยหลาให้ รองที่สเปเซียครับซื้อหูครับราคาปปบวกสิบครับในทางด้านของคู่นี้ครับจังหนับรับตังกันกับสเปเซียครับไปต่อกันที่ลาลิก้าของสเปนนะครับวันนี้หนึ่งคู่มาจากสเปนเป็นทางด้านของโอซาซูน่าครับเปิดบ้านรับการเยือนของเรียวโซซิเดตนะครับตีสองตรงนะครับบ้านของโอซาซูน่าวันนี้นะครับคู่นี้เนี่ยเจอกันมาสามครั้งล่าสุดเป็นบ้านใครบ้านมันนะครับส่วนมากเตะกันในบ้านของเรียวโซซิเดตเรียวโซซิเดตชนะมาสามนัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดในบ้านของเรียวโซซิเดตชนะไป สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นก็ชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับในลาลิก้าฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเกมเยือนของเรียวโซซิเดตนัดล่าสุดที่มาเยือนโอซาซูน่านะครับเรียวโซซิเดตชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านครับฟอร์มดีนะครับนัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนคาดิสชนะมาได้ หนึ่งศูนย์ โดนใบแดงด้วยวันนี้มีคนโดนแบนด้วยนะครับก่อนหน้านั้นในบ้านชนะเบติสไปสามประตูต่อสองครับที่แพ้เนี่ยแพ้เกมเยือนครับในบ้านสามนัดติดชนะมาสองนัดครับแพ้มาหนึ่งนัดนะครับทางด้านของเรอัลโซซิเดตนะครับนัดล่าสุดนะครับเสมอกับเรอัลเบติสไป ศูนย์ศูนย์ ในเกมเยือนเกมในบ้านนัดล่าสุดชนะราโยบายกาโนไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับเกมเยือนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทางด้านของเรอัลโซซิเดตสามนัดหลังเก็บได้แค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับตารางคะแนนกันต่อครับสำหรับคู่นี้เรอัลโซซิเดตยังอยู่ในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับอยู่อันดับสี่ครับสามสิบเอ็ดนัดมีห้าสิบห้าคะแนนห่างจากเรอัลเบติสอยู่หกคะแนนถือว่ายังได้เปรียบอยู่นะครับทางด้านของโอซาซูน่าครับมีลุ้นที่จะไปเตะบอลถ้วยเล็กยุโรปนะครับคอนเฟอเรนซ์เนี่ยยังต้องขับเคี่ยวกันกับทางด้านของบิยาริลนะครับแอตเลติกทางด้านของแอตเลติกบิลเบานะครับรวมถึงทางด้านของเรอัลเบติสด้วยนะครับโอซาซูน่าอยู่อันดับที่แปดนะครับสามสิบเอ็ดนัดมีสี่สิบสี่คะแนนถือว่ายังมีลุ้นนะครับที่จะไปเล่นบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าครับผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านมาในรูปแบบ สี่สามสาม นะครับอายุเฉลี่ยชนามอายุเฉลี่ยอานามก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยครับ ยี่สิบแปดจุดเก้า เลยนะครับทางด้านของเรอัลโซซิเดตครับ วันนี้มาในรูปแบบ สี่สามหนึ่งสอง นะครับเน้นเกมรับเช่นเคยนะครับใช้กลางถึงสี่คนนะครับแล้วก็แผงหลังถึงสี่คนนะครับทางด้านของอัตราเฉลี่ยชนะนะครับเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับทางด้านของทีมเยือนชนะอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาหลังจากบวกลบคูณหารราคาหนึ่งต่อสองเรียบร้อยแล้วนะครับมาตีเปอร์เซ็นต์กันก็ได้ตามนี้นะครับคู่นี้เป็นทางด้านของเรอัลโซซิเดตก็เปิดราคามาที่ราคาครึ่งลูกนะครับไหลลงเหลือราคาปอปอเท่านั้นนะครับน้ำเต็มด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ครับ เรอัลโซซิเดตนะครับไหลค่อนข้างที่จะแรงนะครับทางด้านของโอซาซูน่าเล่นในบ้านค่อนข้างที่จะดีครับแล้วก็มีลุ้นไปบอลยุโรปเรอัลโซซิเดตมีแต้มห่างค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็หนึ่งแต้มก็ถือว่ายังคุ้มค่านะครับสำหรับเกมเยือนของเรอัลโซซิเดตที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อัตราการจ่ายสูงต่ำนะครับสูงต่ำอยู่ที่สองลูกเต็มครับน้ำบวกน้ำขาวนะครับ ค่อนข้างที่จะถูกเลยนะครับแต่เชื่อว่าคู่นี้เนี่ยเจอกันทีไรนะครับไม่สูงสักทีนะครับราคาปปของเรียลโซเซียดครับวันนี้เหล่าร้อยหลาชอบไปทางด้านของเจ้าบ้านมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขออนุญาตนั่งเลือกกันที่เจ้าบ้านครับราคาปปนะครับน้ำลบสิบแบบนี้ครับน้ำสวยๆแบบนี้ให้รองที่โอซาซูน่าครับคู่นี้ครับจังหนับรับตังกันอีกหนึ่งคู่ครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของสตาร์บุกเปิดบ้านรับการเยือนของลียง ขวัญใจรถแห่อีกแน่นอนครับวันนี้ครับตีสองตรงนะครับบ้านของสตาร์บุกวันนี้ครับเจอกันมาทั้งหมดสามนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านของลียงชนะได้หนึ่งนัดครับเสมอกันหนึ่งนัดสตาร์บุกชนะได้หนึ่งนัดคือนัดล่าสุดครับไปเยือนลียงชนะมาได้สองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ยิงกันไม่ต่ำกว่าสามลูกครับเฉลี่ยนี่สองลูกกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ติดสกอร์สูงกันไว้เลยนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านชนะมาสองนัดติดแล้วนะครับชนะแรงกับอาชักซิโอมา สองศูนย์ แล้วก็ สามหนึ่ง นะครับนัดในบ้านล่าสุดก็ชนะอาชักซิโอมานะครับถึงสามประตูต่อหนึ่งครับทางด้านของลียงครับสามนัดล่าสุดนะครับแพ้มานะครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้หมักเซยมาคาบ้านเลยครับ สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นชนะตูลูสได้นะครับเกมเยือนนัดล่าสุดนะครับสองประตูต่อหนึ่งชนะแรนครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านของตารางคะแนนครับลียงอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับก็ยังมีลุ้นที่จะไปบอลยุโรปอยู่นะครับสามสิบสองนัดห้าสิบคะแนนตามหลังแรนกับลิวอยู่สามคะแนนแล้วก็หกคะแนนนะครับทางด้านของสตราบูครับยังต้องหนีตายอยู่นะครับสามสิบสองนัดสามสิบสองคะแนนคะแนนเท่ากับน้องนะครับแล้วก็แบลสครับสามทีมนะครับรวมถึงทางด้านของโอแชร์ที่เข้ามาร่วมวงหนีตายกันด้วยนะครับสี่ทีมสุดมันทีเดียวนะครับแล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีต่อเนื่องกันทั้ง สองสาม ทีมเลยนะครับมาช่วงหลังเนี่ยทางด้านของสตาร์บุกก็ทำเงินให้นักลงทุนได้หลายครั้งนะครับนัดนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอัตราการชนะครับเจ้าบ้านชนะเนี่ย win rate อยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับทางด้านของลียงครับขยับขึ้นไปที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วนะครับไกลๆนะครับผู้เล่นวันนี้เนี่ยเจ้าบ้านเจ็บไปสองครับทางด้านของลียงมาเต็มทีมครับไม่ว่าจะเป็นลากาเซตนะครับบาโคล่านะครับเชอร์กี้นะครับเกมรุกเนี่ยดุดันเช่นเคยนะครับวันนี้ทางด้านของลากาเซตครับฟิตเต็มร้อยเลยนะครับราคาบ้างครับเปิดราคามาครับคู่นี้เป็นทางด้านของลียงครับเปิดมาที่ครึ่งลูกครับขยับลงมาเหลือราคาปปเท่านั้นนะครับปปน้ำเต็มทางด้านของสตาร์บุกรองปปน้ำลบสิบนะครับสูงอยู่ที่สองลูกครึ่งครับจิ้มสูงไว้ก่อนเลยนะครับสองลูกครึ่งสำหรับคู่นี้นะครับสูงครึ่งแรกอาจจะยังไม่แนะนำนะครับสตาร์บุกวันนี้น่าจะมาแบบเหนียวแน่นครับลียงเนี่ยต้องชนะเท่านั้นนะครับที่จะได้ลุ้นไปเล่นบอลยุโรปนะครับมีหวังอยู่น่าสนใจมากครับราคานี้คู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับทางด้านของลียงนะครับเปิดราคามาไม่ขาดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยราคาลงไปอีกนะครับเปอร์เซ็นต์ถึงแม้ว่าจะชนะเนี่ยเปอร์เซ็นต์จะตีมาเนี่ยถึง ห้า สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับแต่ยังเชื่อว่าทางด้านของสตาร์บุกครับหลังจากฟอร์มที่เล่นมาสองนัดครับน่าจะมีผลนะครับถึงแม้ว่าทางด้านของผู้เล่นบาดเจ็บไปอาจจะยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับทีมแต่ราคามันไม่ขาดครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้รองที่สตาร์บุกครับราคาปปครับหรือราคาครึ่งลูกครับจังหนับรับตังกันครับในคู่นี้ครับครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมดห้าคู่นะครับวันนี้มาทบทวนกันอีกทีนึงครับห้าคู่ครับประกอบไปด้วยทางด้านของคู่แรกครับโบคุมกับทางด้านของโบรุเซียดอร์ทมุนด์ดอร์ทมุนด์เปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกขยับมาที่หนึ่งลูกอาจจะขยับไปที่ลูกควบลูกครึ่งเลยนะครับไหลค่อนข้างที่จะแรงแบบนี้ขออนุญาตลุ้นแชมป์ไปกับดอร์ทมุนด์ครับต่อที่ดอร์ทมุนด์ราคาหนึ่งลูกเต็มครับในคู่นี้ครับ คู่สองครับเลชเช่กับอูดิเนเซ่นะครับราคาค่อนข้างที่จะแปลกทีเดียวสำหรับเลชเช่นะครับแพ้มาหลายนัดติดเจ็ดนัดเก็บได้แค่หนึ่งคะแนนอูดิเนเซ่เพิ่งชนะมาสองนัดติดนะครับราคาแปลกนะครับเลชเช่ต่อเพราะฉะนั้นขออนุญาตตามราคาครับคู่นี้ให้ต่อที่เลชเช่ครับราคาเสมอครับ คู่ต่อไปครับสเปเซียกับมอนซ่านะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับมอนซ่ามาต่อที่ราคาเสมอนะครับถึงแม้ว่ามอนซ่าเนี่ยจะชนะมาต่อเนื่องครับฟอร์มดีเล่นได้ดุดันนะครับ แพรวๆแล้วก็ทางด้านของ การทำเกมรุกเนี่ยโอกาสเข้าทำโอกาสยิงมีเยอะทีเดียวนะครับแต่ทางด้านของสเปเซียในบ้านวันนี้ เคี่ยวแน่นอนครับบอลอิตาลีช่วงท้ายนะครับไม่ยอมให้ตกชั้นแน่นอนสำหรับทางด้านของสเปเซียเพราะงั้นคู่นี้ขออนุญาตรองไปที่สเปเซียครับราคาเสมอหรือราคาปปครับไปต่อกันที่ลาลิก้าของสเปนนะครับเป็นทางด้านของโอซาซูน่าเจอกับทางด้านของเรอัลโซซิดัดนะครับ เรอัลโซซิดัดอยู่ในโซนแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเปิดราคามาที่ต่อครึ่งลูกโอซาซูน่าครับถึงแม้ว่าจะอยู่อันดับที่แปดนะครับแต่ก็มีลุ้นที่จะไปเล่นบอลยุโรปนะครับเล่นในบ้านด้วยถือว่าเล่นได้ดีนะครับเรอัลโซซิดัดมีปัญหาเกมเยือนนะครับเพราะงั้นคู่นี้ต้องขออนุญาตรองไปที่โอซาซูน่าครับราคาครึ่งลูกครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของขวัญใจรถป้าป่าอย่างโอลิมปิกลียงครับลียงยงลงเป็นยิงนะครับวันนี้จะยิงหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันนะครับทางด้านของคู่นี้ครับเป็นทางด้านของลียงเปิดราคามาที่ราคาปปนะครับต่อไม่ค่อยขาดเท่าไหร่ครับสตาร์บุกในบ้านเนี่ยหนีตายนะครับอาจจะยากสำหรับลียงลียงก็มีปัญหาเกมเยือนอยู่ในช่วงท้ายๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่สตาร์บุกครับราคาปปครับหรือครึ่งลูกครับในคู่นี้ครับจังหนับรับตังกันทั้งหมดห้าคู่ครับสำหรับสกอร์สูงนะครับวันนี้ลุ้นกันไปที่ดอร์ทมุนด์นะครับเปเซียแล้วก็ลียงนะครับสามคู่นี้นะครับน่าจะเป็นสกอร์สูงมากกว่าสามลูกนะครับครบจบเรียบร้อยครับทั้งหมดห้าคู่รวมถึงสกอร์สูงด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาช่องทางของเราครับเหล่าร้อยหลานะครับแล้วก็พี่ๆท่านไหนนักลงทุนท่านไหนนะครับอยากได้ทีเด็ดนะครับทั้งเต็งทั้งสเต็ปเพิ่มเติมเนี่ยสามารถ add ไลน์กันเข้ามาได้พูดคุยกันได้นะครับทุกวันเลยนะครับทักทายกันมาได้นะครับผมจะรอตอบแอดมินก็มีทางด้านของทีมงานแอดมินสวยๆนะครับรอตอบทุกท่านอยู่นะครับ add กันเข้ามาได้ที่ที่ ไลน์ แอดของเราครับ at sign ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับคิดถึงทีเด็ดคิดถึงเราครับเหลาร้อยหลาครับสำหรับวันนี้ครับขออนุญาตลาไปก่อนครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ